14 ต้น สุริยาไปผูกแขนให้หลานมา ไปสายล่ะ มาไปผูกแขนให้หลานมา ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่ก็ได้เจอนาของ yasotharaแล้วนะคะ เดินพาสำรวจแล้วนะคะ ปีนี้คงจะได้ข้าวนะเห็นไหม ต้นข้าว This my farmer this you can see is three rice ต้นเล็กๆยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหลืองๆแต่ต้องให้น้ำมันลงมาก่อนนิดนึงแล้วก็ใส่ ปุ๋ย แม่บอกว่าต้องใส่หนาๆนิดนึงให้โตเลย ใส่ครั้งเดียวให้แบบ จัดการเลย นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปผูกแขนรับขวัญให้หลานๆก่อนหลานๆเขาจะไป ติดทหารเรือนะคะ แล้วไปให้เขา มีกำลังใจในการไปประกอบสัมมาอาชีพไปเป็นรั้วกำลังของชาติเนาะ ค่ะไปให้กำลังใจเขาแล้วก็รู้สึกดีใจที่มีลูกหลานเป็น ทหารนะติดทหารอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นหลานๆของเรานะคะติดทหาร โอเคฟอร์ดเอ้ย ผีหลอกนะเอง เร็ว